ถ้าเราอยากกินเราก็จะเอามาต้มค่ะ ไข่ดอง ไข่ดองแม่อุ๊ยค่ะ ตอนนี้
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ มังมิงกะลาบาค่ะ วันนี้แม่อุ๊ยจะพาไปเที่ยวดูวัดเก่าแก่ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุทัยธานีค่ะ ชื่อว่าวัดแจ้งนะคะ อยู่ที่ตำบลอุทัยเก่า อำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ที่วัดมีประวัติศาสตร์มากมายค่ะ แม่อุ๊ยก็ได้เริ่มออกเดินทางนะคะ อยู่จะอยู่ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ค่ะ ไปเลยค่ะ ไปดูวัดกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ วัดแจ้งค่ะ โอ้ยมีหมาวัดด้วย ออกมาต้อนรับเลย
โอ้ยจะเห่าฉัน
โอ้ยอย่าเห่าฉัน เห่าทำไม ไอ้
ตรงนี้เป็นบริเวณที่มีพระปรางค์เก่าตั้งแต่สมัย
ฉันแค่มาดูเจดีย์เห่าฉันทำไม
สุโขทัยต่ออยุธยานะคะ แม่อุ๊ยก็จอดรถแล้วจะพาชมค่ะ พาดูพระปรางค์
ฮัลโหล ไม่เห่า
มันจะอยู่ในบริเวณวัดนะ
ไม่เห่านะอืม
พระปรางค์นี้ เดี๋ยวจะพาไปคุยกับ
ฉันแค่เดินมาดูเจดีย์
พี่แดงที่เป็นคนที่อยู่ที่ตำบลอุทัยเก่า ตอนนี้พี่แดงก็อายุหกสิบสี่แล้ว เกิดที่นี่ อันนี้เป็นเจดีย์ตั้งแต่สมัยสุโขทัย เขาว่ากันว่า สองร้อยห้าสิบ ปีค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ถูก เอ่อ บูรณะนะคะ มันยังไม่ ยังไม่พัง ก็ตั้งอยู่ตรงบริเวณใกล้กับโบสถ์ แม่อุ๊ยก็พาเดินดูฐานของเจดีย์มันไม่ใช่เจดีย์ค่ะ ขอโทษค่ะ พระปรางค่ะ ถ้ามีการบูรณะ มันน่าจะสวยงามมากนะคะ บูรณะนิดนึงให้แบบว่า ซ่อมแซมเขาไม่ให้เขาพัง แล้วก็หายไปเดี๋ยวแม่อุ๊ยจะพาเข้าโบสถ์นะคะ โบสถ์จะอยู่ข้างๆพระปรางค่ะ ในโบสถ์จะมีเรื่องเล่าประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเจดีย์นี้นะคะ แล้วที่โบสถ์ที่นี่ก็จะมีให้เดินลอดใต้โบสถ์ด้วย เป็นวัดที่อยู่ในชนบทตำบลอุทัยเก่า อำเภอหนองฉางนะคะไม่ มันไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยว แต่เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองเก่าแก่ แต่ก่อนนี้
อ้ายฝนจะตก
สมัยก่อนนี้ อำ- อำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีตั้งอยู่ที่นี่ค่ะ
อืม อืม
เป็นพระปรางที่
อืม
สวยค่ะ ย่อมุมหัก ย่อมุมห้า แม่อุ๊ยก็เดินเหยียบขี้ม้าอีกแล้ว
ขี้ม้า
มีคนเอาม้ามาบริจาคที่วัดนะคะ มี มีพระ
ตกทำไม
เสมานะคะ มีการค้นพบ เสมาค่ะ อันนี้เป็นม้านะคะที่ชาวบ้าน
โอ้ยฝนตก
นำมาฝากไว้ที่วัด ช่วยกันเลี้ยงดูเป็นม้าพิการค่ะ
โถช้าง โอ้ย โอ้ย ขา ขาเขาหักอะค่ะ
อืม
เป็นม้าสามขาทั้งสองตัวเลยค่ะ
อืม อ๋อ มีหญ้ากินด้วย
แต่ว่าไม่ได้ถูกตัดขานะคะ
แต่วัดแจ้งเนี่ย
จ้ะ
สองร้อยเท่าไหร่ละสองร้อยสามสิบหรือสี่สิบปี
ค่ะ
วัดแจ้งเนี่ย
จ้ะ
คลิปนี้ต้องขอโทษนะคะกับ
เจดีย์เจดีย์ที่สร้างอะนะ
อืมเจดีย์ที่สร้างนี่สองร้อยกว่าสองร้อยกว่าปีแล้ว
กล้องไม่ทันค่ะ
สองร้อยกว่าปีตั้ง
ก็สองร้อยห้าสิบปีแล้วเนี่ยเออ
ตั้งแต่สมัยไหนอะ
สมัยกรุงศรีอยุธยา
อืม
ก็เมื่อก่อนพระเจ้าตากก็ยกทัพมาแจ้งที่นี่เขาถึงตั้งชื่อให้วัดแจ้ง
ใช่ เออ แล้วมาเจอพม่าไหม
พม่าก็ตีเมืองวัดหัวเมืองพัง
<laughs> ตีแตก
ตีแตก วัดเมืองตีเจดีย์แตกหมดแล้วก็ตรงวัดหมากตรงที่เราอยู่เนี่ยพม่าตี
อ๋อมีวัดหมากด้วย
นี่วัดหมากอะไรสถานโบราณนั่นน่ะ
อยู่ตรงไหน หนูเข้าไปเที่ยวได้ไหม
ตรงบ้านเราเนี่ยตรงที่โค้งๆตรงนี้เนี่ยเนี่ยที่เป็นป่าน่ะ
อุ้ยแล้วเราจะเข้าไปได้ไหม
เข้าได้แต่มันรก
อ๋อ ไม่มีใครไปถากถาง
ยังไม่มีใครไปพัฒนาเลยมันเป็นที่ของกรมศาสนาแล้วตอนเนี้ย
อ๋อ อ๋อ เป็นชื่อวัดหมาก
อ่าก็ชื่อวัดหมาก วัดโบราณโบราณ
มี มีร่องรอย
มีร่องรอยเจดีย์เก่า ทหารเก่าสมัยก่อน
อ๋อ นี่ว่าเก่าแล้วนู่นเก่ากว่า
เออ
อืม
เก่าพอกันจ้ะ เพราะว่าต้องไปพม่ายกทัพมาตีวัดหัวเมืองก่อน
จ้ะ
วัดหัวเมืองแตก แล้วก็เลื่อนก็เลื่อนมาตีที่วัดหมากเผาโน่นเผานี่
อืม อ๋อแล้ว
จน
แล้วเจดีย์วัดแจ้งของเราเนี่ย คือใครสร้าง
อันนี้พระปางนะของเก่า
ใครสร้างอ่ะ
โอ้โหไม่ไม่ได้ไม่ไม่เคยไม่เคยไปดูเลยไม่รู้ว่า
สองร้อยกว่าปี มีองค์เดียวหรือว่ามันผุผุพังไปบ้างแล้วพี่
ก็เหลือพระปางอ่ะ
เหลือพระปรางอย่างเดียว
อ่า พระปาง
อืม แล้วเจที่เป็นคู่คู่อะสถูปคู่ที่อยู่หน้าโบสถ์
วัตถุเหรอ
จ้ะที่อยู่หน้าโบสถ์สององค์เนี่ย
อ๋อที่เขาตั้งใหม่นะ
อ๋อมันเป็นสถูปเก่านะ
อ่าวัตถุเก่า
อ๋อเรื่องราวจำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้นานแล้ว
ใช่จำไม่ได้นานแล้ว
แต่หลวงพ่อนาคหลวงปู่แม้เนี่ยของเก่าของแก่
จ้ะ
ที่เนี่ยเนี่ยที่อยู่ใน บ้านเล็กๆเนี่ย
นี่เหรอคะ
เออเออนี่นี่นี่นู่นน่ะน่ะ
อ๋อ อ๋อ
หลวงปู่นาคมากราบได้ได้อะ
เออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไป
ถ้ามาแล้วต้องกราบขอพร
ขอพรนะ
อย่างพระเจ้าตากคนก็อยากเรียนสำเร็จมั่งอะไรมั่ง
ก็มาขอพร
เออมาขอพร
อืม
คนก็อยากเรียนสำเร็จ
ค่ะหนูขออนุญาตอัดคลิปไว้นะ
เออ
เก็บไว้ดู
เอาแล้วสดไงลูก
ได้คุยกับพี่แดงนะคะ
อื้อหือ น่ากินมากเลยแต่ทำไม
พี่แดงขาย
เอาน้ำมาจิ้มจิ้ม
ไม่ชัด
อาหารอยู่ข้างวัดค่ะ
จิ้มให้มันหายเวียนหัว
อาหารตามสั่ง
เออเอาเลย
พี่แดงเป็นคนพื้นที่แต่ว่าไปอยู่กรุงเทพ
เออ ฝรั่ง ฝรั่งบ้าน
แล้วก็กลับมาดูแลคนแก่ที่บ้านค่ะ
เอาเลย
แกก็เล่าให้ฟังค่ะพี่แดงบอกว่าให้มาไหว้
ของเราเรายังลง
หลวงพ่อ แล้วจะโชคดี โอ้หลวงพ่อน้ำหยด หลวงปู่นาคและหลวงปู่แม้น ปู่แม้นค่ะ อันนี้หลวงปู่นาค หลวงพ่อนาค คาถาบูชาหลวงปู่แม้นหลวงปู่นาค ให้สวดพระคาถาหัวใจพาหุเพื่อเป็นสิริมงคลให้ชีวิตรุ่งเรืองหมดทุกข์หมดเคราะห์เสริมโชคลาภบารมี และตั้งจิตอธิษฐานสวดพระคาถาดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สวดสามจบ พา พามานาอุ กะสา นะตุ เอาคาถาไปสวดกลับกลับไปสวดที่บ้าน
ขอให้ลูกประสบแต่ความสำเร็จโชคดีสาธุ ขอให้หลวงพ่อปกป้องคุ้มครอง
สายมูอย่างแม่อุ้ยก็ต้องมาบนบานศาลกล่าว
ลูกและครอบครัวด้วยเถิด
ขอให้มีผู้ติดตามเยอะๆ สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ ถ้าถ้าใครอยากมาเที่ยวตามรอยแม่อุ้ยก็มาได้เลยนะคะ อยู่ที่ตำบลอุทัยเก่าจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ชวนเพื่อนไปลอดโบสถ์
มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายค่ะ
แต่เราต้องหลบ กองขี้ม้าก่อนนะคะ
ตอนนี้แม่อุ้ยก็จะพาเข้าไปในโบสถ์เพื่อไปดูศิลปะบนผนังโบสถ์และพาลอดโบสถ์สามครั้งค่ะ
อันนี้เป็นโบสถ์นะคะ
ตามมาเลยนะคะ
พระท่านก็ต้องทำกันนกพิราบ แล้วก็เข้าเปิดเข้าไปได้ค่ะอันนี้เป็นพระประธานในโบสถ์นะคะ สาธุการลอดก็ต้องท่องพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เดินลอดเลยค่ะ อันนี้เป็นพระประธานนะคะ ก็จะลอดโบสถ์สามครั้ง เป็นวัดที่บ้านนี่แม่อุ๊ยก็ลอดมาฝั่งนี้นะคะ
แม่อุ้ยกลับบ้านทีไรแม่อุ้ยก็จะมาไหว้สักการะพระ แล้วก็ลอดโบสถ์ทุกครั้งเลยค่ะ
แม่อุ๊ยจะลอดสามครั้งรอบที่สามค่ะ แม่อุ๊ยหยุดอยู่ใต้พระประธานค่ะ
แม่อุ๊ยก็ลอดครบสามครั้งแล้วนะคะ พาดูประติมากรรมในโบสถ์ค่ะ นี้เป็นรูปวาดในโบสถ์นะคะ
ทางวัดก็จะเขียนเรื่องราวไว้ใต้ภาพ เป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์
ต้นปีพศสองสามศูนย์แปด
ของวัดนี้นะคะ
ได้เป็นเจ้าเมืองกำแพงเพชร ป้องกันกรุงศรีอยุธยา มาถึงตำบลอุทัยเก่า อำเภอหนองฉาง ถูกกองทัพพม่าโจมตี ก็เสียม้าศึกไปสองตัวนะคะ อันนี้เป็นประวัติศาสตร์ เรื่องเล่าของวัดแจ้งค่ะ แม่อุ๊ยก็จะอยากบันทึกไว้ ถ้าเพื่อนๆชอบดูก็ดูแล้วก็อ่านได้นะคะ แม่อุ๊ยอยากบันทึกเอาไว้เก็บไว้ในวิดีโอของแม่อุ๊ย เป็นประวัติศาสตร์เรื่องเล่าของวัดแจ้งกับการทำศึกสงคราม แล้วมันก็มีหลักฐานจริงๆว่ามีเจดีย์ตั้งแต่สองร้อยห้าสิบปีเหมือนพี่แดงเล่า ออกจากโบสถ์ไปแล้วก็จะเห็นเจดีย์
แม่อุ๊ยก็พูดผิดตลอด มันคือพระปรางค์ค่ะ ไม่ใช่เจดีย์ค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะ
ในส่วนของโบสถ์ก็มีพระประธานแค่นี้นะคะ
พระประธานในโบสถ์เป็นพระเก่าแก่ค่ะ
เป็นความภาคภูมิใจ ที่ ยังมี
ตั้งแต่สมัยสุโขทัยค่ะ
ยังมีเจพระเจดีย์องค์นี้อยู่ที่บ้านยังไม่มีการบูรณะ แต่เขาก็ยังไม่หักพังนะคะ
แม่อุ๊ยก็อยากจะส่งข่าวให้หน่วยงานได้รับรู้และเข้ามาบูรณะ พระปรางค์องค์นี้นะคะ เก็บไว้ให้ลูกหลานได้ดูเป็นวิหารนะคะ
ดู
สวยงามมากเลยค่ะ เป็นบันไดนาคนะคะ ชาวบ้านก็ช่วยกันดูแลไว้ค่ะ
น้ำเยอะเชียวเลยค่ะ น้ำนี้แหละที่ไหลไปที่บ้าน อันนี้ห่างจากบ้านอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวัดซาก
แม่อุ๊ยก็จะอยากไปดูวัดหมาก ที่เป็นวัดร้างค่ะ
อืมน้ำ
ขี่รถไปเพื่อที่จะไปดูว่ามี ซากปรักหักพังเหลืออยู่บ้างไหม แต่พี่เขาบอกว่าไม่มีอะไรแล้วไม่มีใครมาบูรณะนะคะ
ป้า วัดซากไปทางไหนอะคะ วัดเก่าอะ วัดเก่าที่เป็นซากซากอะ จ้ะ ตรงไปนี่นะจ๊ะ อ๋อ มีทางเข้าตรงนี้
ทุกวันนี้วัดร้างที่ชื่อว่าวัดหมาก
โอ้ใช่ไหม
มันถูกรกร้างค่ะ เป็น เป็นที่เลี้ยงควายของชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านก็พาควายไปเลี้ยง
ค่ะมาดูค่ะ
จดทะเบียนอยู่ในกรมศาสนาค่ะ
อ๋อทางนี้เละ ต้องไปทางร้านค้า
เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านจะเข้าไปอยู่อาศัยไม่ได้นะคะ
อ๋อเข้าทางนี้ อืมเข้าทางนี้ได้ แต่มันเละ วัดหมากไม่ใช่วัดซาก อ๋อมันต้องเข้าตรงร้านค้า เป็นวัดเก่า
ต้องไปเข้าอีกทางนึงค่ะ ทางนี้เข้าไม่ได้ เป็นทางเดินของชาวบ้านเขาค่ะ แต่ตอนนี้หน้าฝนมันก็เลยเละมากเลยค่ะ
ไปไปเข้าตรงร้านค้า จ้าขอบคุณค่ะ นี่ของถูกไหมเนี่ย อยากไปดูวัดหมากเข้าตรงไหนอะคะ ทางโค้ง ออกออกถนนไปแล้วก็โค้งเข้าตรงนู้น อ๋อ <laughs> อยากไปดูวัดเก่า เข้ารกใช่ไหมคะ
ผมไม่ได้เข้าไป
อ๋อ อ๋อเลยร้านค้านี้ไปแล้วก็ มุมนี้ใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ตำบลอุทัยเก่านี้จะมีสามวัดนะคะ มีวัดแจ้งวัดหมาก และวัดหัวเมืองค่ะ นี่เจอแล้ววัดหมาก เข้าไปกันค่ะ ว้าว โอ้ยมีควายอ่ะ โอ้ยยอมแพ้อ่ะ ถนนเละ เดี๋ยวไว้หน้าแล้งค่อยมาแล้วกันเนาะ เมืองตะพะตะบองพระอะไรพระตะเบิก ฮะ เมืองพระตะเบิก เมืองพระตะเบิก นี่เป็นวัดหัวเมืองนะคะ นี่มีเสาเก่า ประตูประตูเสาเก่า อันนี้ชื่อว่าวัดหัวเมืองนะคะ จะพาดูโบสถ์โบราณค่ะ ก็ไม่ได้ถูกบูรณะอีกเหมือนกัน ถ้าถ้ามีหน่วยงานมาบูรณะจะสวยงามมากเลยค่ะ
ครูแอมไหน
ปล่อยทิ้งร้างให้นกพิราบอยู่นะคะ เป็นโบสถ์ที่น่าจะสร้างตั้งแต่สมัยรุ่นเดียวกับทางวัดแจ้งนะคะ หรืออาจจะอายุน้อยกว่านะคะ แม่อุ๊ยก็เจออุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องสุนัขวัดอีกแล้วค่ะ มันเห่าค่ะ
พาดูโบสถ์เก่า
สุนัขวัดหรือที่เรียกกันว่าหมาวัด
อันนี้ก็สร้างใกล้เคียงกับ ใกล้เคียงกับพระปรางค์เมื่อกี้นะคะ อันนี้เป็นโบสถ์เก่ามาก นกพิราบ นกพิราบครอบครองอยู่แล้ว สวยจัง
เสียดายนะคะ น่าจะมีหน่วยงานมาบูรณะเพื่อเก็บไว้เป็น สถานที่ให้ลูกหลานมา เที่ยวชม หรือว่าอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่
นี่ก็
ที่ที่ดีเชียวค่ะ
นำดูโบสถ์เก่า เป็นโบสถ์ที่สวยมากเลยอ่ะ ถ้าเขาบูรณะอ่ะมันจะสวยมากๆเลย เสียดายเนาะ ดูประตูโบสถ์สิเป็นไม้อลังการมากเลย ไม่ทราบประวัติค่ะ นี่เดี๋ยวต้อง ถามผู้รู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นซาก ซากโบราณสถาน
เป็นเด็กแม่อุ๊ยจะมาวัดนี้เพื่อมาเล่นสงกรานต์ค่ะ จะมีหลวงปู่แอ๋วซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์อาจารย์ดังค่ะ
กลายเป็นที่อยู่ของนกพิราบ ร่องรอยเมือง
ข้างในโบสถ์แม่อุ๊ยแอบส่องเห็นมีงาช้างหนึ่งคู่
ร่องรอย โบราณสถาน
น่าจะเป็นของคู่โบสถ์ค่ะ
โบสถ์เก่า แม่อุ๊ยพาดูข้าวออกรวงค่ะ ทุ่งนี้ออกรวงเหลืองแล้วนะคะ อันนี้เป็นรวงข้าว คงใกล้เกี่ยวแล้ว เป็นรวงข้าวแล้ว สวย ออกรวงเหลืองอร่ามไปทั้งทุ่งเลย อืม อืม มีสระด้วย ยอดเยี่ยม
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ สำหรับคลิปนี้ก็ จบด้วยการดูท้องทุ่งนา ท้องทุ่งนาที่เหลืองไปด้วยรวงข้าวนะคะ บ๊ายบายค่ะ